เทม เทมเฮ้ย เทมปุระ
เทมปุระอะไร เรียกซะไม่เหลือมาดหม่อมเลย
เมื่อคืนเทมกลับกี่ทุ่ม
น่าจะประมาณตี 3อะอาร์ตี้เล่นเกมอยู่แล้วได้ยินเสียง
มีความสุขแล้วสิ เทมออกมา
พี่อิด
ออกมาคุยกัน เทม
ทุบไปก็เจ็บมือเปล่าพี่เดมว่าไปทำงานแล้ว
หลบหน้า
ไม่นะเห็นบอกว่ามีประชุมผู้ถือหุ้นน่ะหลบหน้าทำไมหรอ
อ้างอะสิ
นี่ เอะอะอะไรกันแต่เช้า เอ้านี่แม่นะ ถามเนี่ยมีอะไรกัน
ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีอะไรกับคุณพ่อนะ
ใคร แก้วกล้าวเหรอ
เมื่อคืนผมจับได้รู้ความจริงแล้ว เมียน้อยตัวจริงของคุณพ่อเป็นคนอื่น เราเข้าใจผิด
อ้าว แล้วเป็นใครล่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องสนใจหรอก ห่วงเรื่องนี้ดีกว่า
เทม ทำไม
ดูท่าจะมาแทนที่คุณพ่อกับแก้วกล้าวนะสิ
พี่อิดต้องช่วยพี่เทมนะพี่อิดอย่าให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะมาหลอกพี่เทมนะช่วยพี่เทมด้วยนะโธ่ พี่เทม
พี่ก็พยายามอยู่นะไม่ได้อยู่เฉยๆ
ยังไงต้องตีสนิทกับแก้วกล้าวเอาไว้นะเพื่อที่จะได้ดึงเทมกลับมา
ผมจะฝืนใจแล้วกัน
อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า เมียน้อยพ่อไม่ใช่แก้วกล้าวเนี่ย แล้วจริงๆเป็นใคร
มันไม่ใช่เรื่องอะไรของพวกเรานี่
แม่ พี่อิดเนี่ยเขาฝืนใจเหมือนจริงๆนะ
ยังไงเนี่ยนะเราก็ต้องใช้แม่นั่นเนี่ยเป็นตัวกันยายนิชาภาไม่ให้มาเป็นพี่สะใภ้เราให้ได้นะ
แล้ว เมียน้อยพ่อพี่อิดจริงๆแล้วเป็นใครอะแม่
ก็อย่างที่พี่เราก็บอกอะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา
แต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยอาร์ตี้ acting เก่งปะ ไปช้อปปิ้งกันแล้วช้อปปิ้ง ไปเร็วไม่เร็ว ไปเร็วแม่เร็ว
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉันไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน